ปลาไส้ตันนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเอิ้นแตกต่างกันไป บางคนก็เอิ้นปลาดอกงิ้ว บางคนก็เอิ้นปลาขาวนา เวลาเราจะเอามากินนะครับเราก็ต้องไปห้วย ผมอยากได้อิหยังที่มันสั้นกว่านั้นก็คือว่าเราเอามองไปยังอยู่ในอั่นบ่อเราได้บ่แล้วนะครับ
ความพิเศษของเขานี่ครับปลาตัวนี้
ความพิเศษก็คือหนึ่งนะครับ เขาจะมัน มันแล้วก็เวลาเรากินในหยังนี่มันจะหอมเหมือนปลาซิวเลยครับ นี่คือลักษณะเด่นๆที่หลายคนเห็นแล้วหรือเคยได้กินก็จะติดใจ
อืม สวัสดีครับวันนี้ผมบ๊อบเป็กเกษตรแบ่งปันพามาเบิ่งครับ ลูกปลาแม่น้ำปลาหายากเด้อครับ เบิ่งครับลูกพันธุ์แข็งแรงพร้อมลงบ่อครับ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นเลยครับ
ครับผมผมหลายคนก็สิรู้จักเนาะครับเนาะบ่าวสลามทองเนตรนะครับ อ่าซุมื้อนี้ก็ผันเจ้าของมาเฮ็ดเกี่ยวกับปลาแล้วก็สวนผสมผสานเนาะ
ครับ
อ่าหลายคนก็จะเคยเห็นในคลิปในหยังอยู่นะครับ
ไอ้ที่เราเห็นอยู่นี่คือปลาหยังครับนี่
มื้อนี้ มื้อนี้จะพาบ่าวเปียกมาเบิ่งแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งอันปลาไส้ตันนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเอิ้นแตกต่างกันไป บางคนก็เอิ้นปลาดอกงิ้ว บางคนก็เอิ้นปลาขาวนา บางคนก็เอิ้นปลาสารพัดแล้วแต่ท้องถิ่นจะเอิ้นเนาะแต่ว่าข้อมูลที่ผมไปหานี่มันชื่อปลาไส้ตันครับผม ปลาไส้ตันตาขาวนะครับเด้อมันจะมีตาขาวตาแดงนะครับเท่าที่เขาไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น
เป็น เป็นปลาห้วยเฮานี่เฮาแม่นบ่ครับ
แมนครับผมปลาห้วยธรรมชาตินะครับอ่าเป็นหยังผมคือเลือกเอามาเฮ็ดนะครับ ผมจะย้อนกลับไปจักหน่อยก็คือท้าวความหลังไปเนาะว่าอั่นเฮาไปใส่หม้องดักหม้องนะครับ ดักหม้องหว่านแหนี่แหละครับพอดีปลาตัวนี้นี่เฮาจะติดเฮาจะได้นะครับก็ถือว่าเป็นปลาที่มีอยู่นำแหล่งน้ำทั่วไปบัดที่นี่นะครับ
ครับ
เวลาเราจะเอามากินนะครับเราก็ต้องไปห้วย ผมอยากได้อิหยังที่มันสั้นกว่านั้นก็คือว่าเราเอามองไปยังอยู่ในอั่นบ่อเราได้บ่นะครับบ่อโคกหนองนาหรือบ่เรามีบ่อหลังบงหลังบ้านมันสิดีบ่เนาะก็เลยเก็บแม่พันธุ์มาเกือบร่วมปีครับ ถึงจะได้แม่พันธุ์มาแล้วก็มาขยายพันธุ์นะครับเด้ออ่ะตัวนี้จะเป็นลูกลูกพันธุ์ของเขานะครับ
ครับ
ส่วนแม่นะครับ หลายคนก็สิเคยเห็นอยู่นะครับ มันจะเป็นลักษณะจังซี่ครับนี่นะครับ
อืม ตอนนี้ในธรรมชาติก็เริ่มหายากเลยเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่าบ่เชิงว่าหายากครับก็ก็มีอยู่ทั่วไปอยู่เพราะว่าเขาขยายพันธุ์เร็ว
ครับ
แต่ด้วยที่แบบว่าหนึ่งเวลาเราไปเอาแล้วเราอยากได้มาเลี้ยงนี่มันจะเป็นปลาที่ตายง่ายแหน่จักหน่อยจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าในขั้นตอนที่เราจะนำมาเนี่ย มันจะยากแหน่จักหน่อยนะครับ ผมเก็บสายพันธุ์แม่พันธุ์นี่เก็บรวมปี นี่คือปีที่สองที่เราผลิตลูกพันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้ขึ้นกินอาหารแล้วนะครับ เป็นปลากินพืชครับผมตระกูลเดียวกันกับปลาตะเพียน
ครับ
นะครับตระกูลพวกปลาสร้อยปลาหยังคือกันนั่นแหละเอาไปลาบเอาไปปิ้งนะครับข้าง อ่ากองไฟนะครับผู้เฒ่าผู้โอนี่โอ้ยมักคักเลยครับเด้อนี่มันจวดๆนะครับ
ใครเคยกินนี่รับรับรองเนาะติดใจ
อ่า ถูกต้องครับผมแล้วก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่ที่หนึ่งในตองอูเลยครับนี่
ครับ
นะครับขอให้ขอแต่ว่าให้มันมีได้หลายนะครับ ถึงฤดูกาลมานะครับ อ่าปีหน้าฟ้าใหม่มานี่ เขาออกลูกเองครับม่วนนี่ ออกลูกเองตามธรรมชาติ
ตัวนี้ปลานี่ อายุจักเดือนครับ
ตัวนี้อายุจะอยู่ประมาณสี่เดือนครับนี่ปลาสี่เดือนครับผม
สี่เดือน กินอาหารเม็ดได้
แม่นครับกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ
ความพิเศษของเขานี่ครับปลาตัวนี้
ความพิเศษก็คือ หนึ่งนะครับ อ่า เขาจะมั่น มั่นแล้วก็เวลาเขากินในหยังนี่มันจะหอมเหมือนปลาซิวเลยครับ นี่คือลักษณะเด่นๆที่หลายคนเห็นแล้วหรือเคยได้กินก็จะติดใจ
อืม ครับ
นะอ่า
กินได้ทั้งโตเลยเนาะ
แม่นครับผมเวลาเขาไปย่างเนี่ยมันจะแห้งเขาแล้วมันกินได้เบิด
ปลาธรรมชาตินี่เฮาไปปล่อยตามสระตามหนองของเฮานี่ มันรอดบ่ครับ
รอดครับผมนี่ก็เป็นลูกพันธุ์นะครับ หลายคนเพิ่นเอาไปนะครับเขาก็ส่งทางไปรษณีย์ไปแล้วก็ อ่าเพิ่นก็เอาไปปล่อยในโคกหนองนาเพื่อให้มันมีปลาหลากหลายเพราะว่ามันเป็นปลากินพืชอยู่กับพวกอันนี้ได้ตัวนี้จะอยู่กันเป็นฝูงนะครับพี่น้องไปตะเบิงคือหยังนี่ได้เวลาขึ้นกินอาหารหรือบ่เวลาเขาไปหันมานี่นำกัน มันจะไปเป็นขบวนเลยครับ เวลาติดม่องกับพดน้ำบ่ทันพุ่นละ
ถ้า เกษตรกรท่านใดสนใจ
ครับผมติดต่อเบอร์โทรไลน์ได้ครับฉลามทองเนตรสองนะครับ
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณบ่าวฉลามครับที่มาแนะนำความรู้เกี่ยวกับ ปลาธรรมชาติให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รู้จักครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ